สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการศิลป์สร้างทางอาชีพ รายการที่จะเชิญแขกรับเชิญมาสาธิตนะคะวิธีการเอาผลิตภัณฑ์ต่างๆใกล้ตัวนี่แหละมาใส่ความคิดสร้างสรรค์ลงไปและสามารถสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับคุณผู้ชมได้นะคะซึ่งในวันนี้เช่นเคยอยู่กับกุ๊กกิ๊กจิรพิญญาปิติมนาอารีนะคะเราพบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีทางสถานีวัฒนธรรมนะคะและคุณผู้ชมยังคงรับชมรายการของเราได้ผ่านทางสองแพลตฟอร์มออนไลน์เช่นเคยไม่ว่าจะเป็น YouTube ในช่องสถานีวัฒนธรรมหรือ Facebook นะคะที่ตอนนี้เราทำการถ่ายทอดในสองเพจหลักๆเพจแรกคือเพจสถานีวัฒนธรรมเพจที่สองคือเพจแหล่งเรียนรู้ศิลปะและวัฒนธรรมค่ะคุณผู้ชมเข้ามาแล้วอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์รวมไปถึงส่งคอมเมนต์มาร่วมพูดคุยให้กำลังใจเราได้เพราะว่า topic ที่เราจะมาสาธิตให้คุณผู้ชมดูในวันนี้เชื่อเลยค่ะว่าต้องถูกใจหลายคนแน่โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้เราเอาใจสายหวานกันสักเล็กน้อยโดยเฉพาะอย่างยิ่งใครที่ชอบทานขนมไทยนั่นเองนะคะถ้าหากว่าพูดถึงขนมไทยหลายคนสิ่งแรกที่ต้องนึกถึงเลยก็คือบัวลอยนั่นเองค่ะแต่ว่าบัวลอยของไทยเราก็จะนึกออกเหมือนเหมือนกันมีหลายสูตรแต่เป็นขนมไทยที่เคี้ยวเป็นแป้งเคี้ยวไปแล้วหนึบหนับนะสูตรหนึ่งก็มีใส่บัวลอยมะพร้าวอ่อนนะคะบางสูตรก็ใส่บัวลอยไข่หวานบัวลอยเผือกก็มีแต่วันนี้เรามีอะไรที่สร้างสรรค์กว่านั้นค่ะเพราะว่าเขามีการเอาบัวลอยเนี่ยแหละมาทำเป็นรูปปลาคาร์ฟตัวน้อยๆแล้วก็น่ารักน่าทานมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้แขกรับเชิญที่จะมาร่วมพูดคุยและสาธิตให้เราดูไม่ใช่ใครที่ไหนเลยค่ะเป็นเจ้าของเพจลองทำดูนะคะขอต้อนรับค่ะคุณทิวาพิริยะวีรชาติหรือว่าพี่แนนแล้วก็คุณศิวัฒน์พิริยะวีรชาติหรือพี่เกิกสองท่านอยู่กับเราตรงนี้แล้วสวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ค่ะ
ครับ
โอ้โหวันนี้ได้เจอตัวจริงของทั้งคู่สักทีหนึ่งนะคะเพราะว่าลองทำดูเนี่ยถือว่าเป็นเพจน้องใหม่เนาะ
ใช่ค่ะ
ที่ที่ตั้งมานานยังคะเราเปิดเพจมานานยังคะ
ได้สักยังไม่ถึงเดือนน่ะค่ะ
ไม่ถึงเดือนแต่ว่าตอนนี้มีคน
ใช่ค่ะ
Subscribe หรือว่ามีคนกดติดตามไปแล้วกี่คนคะ
ประมาณ หนึ่งหมื่น คนค่ะ
หมื่นกว่าคน
ใช่ค่ะ
ไม่ถึงเดือนกับยอด หนึ่งหมื่น กว่าคนแสดงว่าเพจนี้เขาต้องมีดีอะไรแน่นอนนะคะพี่ทำอะไรบ้างในเพจมีการแชร์หรือว่ามีการโพสต์อะไรลงไปบ้าง
ก็มีแชร์ไอเดียเกี่ยวกับการทำเค้ก
ค่ะ
ทำเค้กในรูปแบบต่าง ๆ ที่ ที่ไม่ซ้ำ ที่ไม่เหมือนกับที่อื่นน่ะค่ะ อย่างเช่น เป็นเค้กน้ำตก
อืม
เค้กบ่อปลาคาร์ป อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อคือปกติก็จะทำสายนี้อยู่แล้ว
อา ใช่
แล้วก็วันนี้ประจวบเหมาะคุณผู้ชมเรามาเห็นเรื่องของการทำเอาบัวลอยแต่เป็นบัวลอยปลาคาร์ฟน้อยๆน่ารักมากเลยอ่ะคืออยากทราบว่าปกติเนี่ย เท่าที่เราเป็นคนที่ชอบทานบัวลอยนะ เวลากิ๊กเห็นเนี่ยกิ๊กก็ทานมาหลายสิบปีแล้วก็ไม่เคยเห็นเลยว่าทำไมบัวลอยถึงจะต้องทำให้มันเป็นปลาคาร์ฟอะพี่ทำไมพี่ถึงเลือกทำสร้างสรรค์มันออกมาเป็นปลาคาร์ฟ
ก็จริงๆเราอยากจะคิดดัดแปลงเกี่ยวกับพวกบัวลอยที่ที่มันไม่ที่มีอยู่ในท้องตลาดนะคะแต่ที่
ที่เราเห็นเป็นเม็ดๆเป็นหลายๆสีอย่างนั้นค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะแต่ก็คิดว่าจะทำยังไงให้ให้อ่าจะเป็นรูปอะไรดีอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
พอดีคิดว่าเออขนมบัวลอยมันเป็นของที่เป็นน้ำก็เลยนึกถึงปลา
อ๋อ อ๋อเพราะว่าบัวลอยอยู่ในน้ำ
ค่ะ ใช่
อืม
อ๋อเราก็เลยนึกถึงปลา
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมถึงเจาะจงว่าเป็นปลาคาร์ฟคะ
ใช่ครับ
ก็จริงปลาคาร์ฟนี่เป็นเป็นปลาที่มีความเป็นมงคลนะคะอย่างคนจีนก็จะถือว่าเป็นเป็นปลามงคลโดยเฉพาะปลาคาร์ฟแปดตัวอะไรอย่างนี้ค่ะ
อ๋
อืม
ก็เลยปั้นเป็นรูปปลาคาร์ฟแปดตัวก่อน
อ ค่ะ
เริ่มแรก
เริ่มแรกเลยก็คือว่าถ้าเราจะทำบัวลอยทั้งทีเราก็ทำเป็นรูปปลาคาร์ฟแล้วใส่ชุดหนึ่งแปดตัว
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
อันนี้คือเป็นเลขมงคลของของ
คนคน
ใช่ครับ
จีนด้วยใช่ไหมคะ
จีนใช่
คือคือจริงๆเราก็ชอบปลาคาร์ฟแล้วด้วยสีด้วยอ่าการขนาดตัวเรื่องอะไรเนี่ยคือตัวปลาคาร์ฟก็สวยอยู่แล้วใช่ครับ
อ๋อ ค่ะ รูปร่างมัน ปุ๊กปุ๊กน่ารัก
ใช่แล้วก็
ค่ะ
พอพอมาปั้นแล้วก็เออถ้าก็นึกขึ้นได้อ๋อปลาคาร์ฟทางจีนทางญี่ปุ่นพวกเนี้ยเขาก็มองว่าเป็นพวกสัตว์มงคลสัตว์ที่
ค่ะ
เหมือนกับสู้ชีวิตอะไรพวกนี้มันต้องว่ายทวนน้ำกลับไปอะไรแบบเนี้ยครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ลองเอ๊ะถ้าเอาไปผูกกับเรื่องของความเชื่ออะไรแล้วก็เอาเลขแปดใส่เข้ามาด้วยเป็นเรื่องของอ่าความมั่งคั่งร่ำรวยอะไรแบบเนี้ยครับ
โอ้โหแสดงว่าพี่
<laughs> ไหนๆทำทั้งที
ใช่ไหมแสดงว่าพี่เนี่ยไม่ได้มีแค่ความคิดสร้างสรรค์อย่างเดียวแต่ว่าบนพื้นฐานของการที่เรามีความคิดสร้างสรรค์เราใส่ศิลปะเข้าไปมันมี logic หรือว่ามันมีเหตุและผลที่เราจะเอาไปเอี่ยวด้วยเรื่องของความเป็นสิริมงคลและการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าอย่างเช่นบัวลอยเป็นต้น
ครับ
ค่ะ
โอ้โหอันนี้ลึกล้ำมากเลยนะคือแบบหลายๆคนเนี่ยที่อยากจะทำถ้าสมมติว่ากิ๊กทำอาหารไม่เป็นเลยมันทำยากไหมคะ
จริงๆก็ไม่ยากนะคะเราฝึกได้ค่ะแล้วมันจะมีเทคนิคใช่มันจะมีเทคนิค
ฝึกได้เนาะ เออต่อให้เราไม่มีเซนส์เรื่องการทำอาหารแค่ไหนก็ฝึกได้
<chuckles> ใช่ค่ะ
อ่าถ้าพี่พูดมาขนาดนี้พิธีกรก็ไม่ได้ละอยู่เฉยๆไม่ได้ต้องขอแจมต้องมาป่วนพี่นิดนึงนะคะแต่อันดับแรกการทำปลาคาร์ฟอย่างเงี้ยมันต้องมีวัตถุดิบหรือว่าอุปกรณ์อะไรบ้างคะ
ค่ะ ได้ ก็จะมีเป็นเป็นแป้งนะคะแป้งข้าวเหนียวแป้งข้าวเหนียวแล้วก็มีสีผสมอาหารซึ่งแต่เราไม่ได้นำมาวันนี้เราผสมมาเรียบร้อยแล้วค่ะพร้อมปั้น
ค่ะ ค่ะแป้งปกติเราใช้แป้งข้าวเหนียวก่อนเนาะ
ค่ะแล้วก็จะมี ใช่ค่ะ
แล้วก็เอามาผสมกับสีผสมอาหารคือแล้วแต่เลยว่าจะใส่เยอะใส่น้อยมันก็จะสีออกเข้มกว่าอ่อนกว่าใช่ไหมคะอ๋อหลักๆเราใช้สีสามสีนี้
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมแล้วมีอะไรอีกคะพี่ต้องเตรียมอะไรอีกเอ่ย
ก็
ก็
น่าจะมี
ก็จะเป็นน้ำกะทิครับ
ก็เป็น
น้ำกะทิ
ใช่ค่ะน้ำกะทิ
ใช่ของเราก็จะเป็นน้ำกะทิใบเตยแล้วก็ผสมน้ำอัญชันเข้าไปด้วยให้ได้สี
ให้เป็นเหมือนน้ำ
สีของให้เหมือนน้ำที่ปลาว่ายน้ำอยู่อะไรเนี่ยครับ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเป็นกะทิสีขาวเลยมันก็
แล้วก็
ถ้าขาวไปมันก็
แต่ยัง จะกลืนกับตัวปลาไปหมดเลยนะครับ
อ่า
ทำให้ตัวปลาดูเด่นขึ้นมา
อ่า โอ้โห
ครับผมแล้วก็เป็นพวกเครื่องเคียงก็ตามชอบครับ
ค่ะ จะใส่เผือกก็ได้มะพร้าวอ่อน
ครับ
ใช่
ก็ได้ ถ้าอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้แล้วแต่คนเนาะ
ใช่ครับผม
อ่า โอเค แล้วขั้นตอนต่อไป สิ่งแรกเลยหลังจากที่เราเตรียมทุกอย่างครบหมดแล้ว อย่างอันนี้เนี่ย เอาไว้ทำอะไรคะพี่
ก็เป็นอุปกรณ์ในการปั้นปลาคาร์ฟค่ะ
น้ำครับอันนี้
ก็จะเป็นพวก
อ๋อ
เป็นน้ำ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 ต้มสุก
นี่ค่ะแล้วก็มีน้ำน้ำต้มสุก
อ๋อ
น้ำอุ่นอะไรแบบเนี้ยค่ะ
โอเคค่ะ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลย พี่ช่วยสอนมือใหม่หัดทำหน่อยได้ไหมคะอ่ะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวพิธีกรใส่ถุงมือเลยนะคะ เราต้องเริ่มที่ยังไงก่อนคะ สมมุติเราเตรียมทุกอย่างหมดแล้ว
เรียบร้อยนะคะก็มีแป้ง
ค่ะ
แล้วก็แบ่งแป้งขึ้นมาแล้วก็ทดสอบดูก่อนว่าแป้งแข็งหรือว่านุ่มพอที่เราจะปั้นได้หรือเปล่านะคะ
ค่ะ
ถ้าแข็งไปเราก็เติมน้ำ
อ๋อ
อ่า
คือ คือเราต้องดูก่อนเนาะว่าเขา
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
เติมน้ำลงไปในแป้งนะคะกะที่เราจะปั้นได้นะคะ
คือถ้าเราเติมน้ำเนี่ย อุณหภูมิน้ำเกี่ยวไหมคะ ว่าต้องเป็นน้ำอุ่นน้ำเย็น
ก็
หรือว่าน้ำอุณหภูมิห้องปกติได้เลย
เป็นน้ำ เป็นตั้งแต่อุณหภูมิห้องถึงแบบอุ่นนิดๆอะไรแบบนี้ครับจะดี
จริง ใช่
ค่ะ อืม
นะฮะ
ก็จะทำให้จากแป้งที่เราบางทีเรา
มัน
อ่า
เราทำ
แห้ง
ผสมสี
ไว้
อะไรแบบนี้
เสร็จแล้วแล้วมันแห้ง มันแข็ง
ใช่ครับ
ก็จะทำให้เขานิ่มขึ้น ปั้นง่ายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม สีขาวเนี่ยมันเป็นสีหลักเลยเนาะที่จะใช้ในการปั้นปลา แล้วก็หลังจากที่เราผสมสีขาวเสร็จปุ๊บ สีส้ม สีอันนั้นสีออกโอ้โห
สีดำครับ
สีดำ
ดำดำโคนๆเนี่ยคือเป็นสีธรรมชาติของปลาเขาเลย เราต้องใช้เยอะไหมคะสำหรับตัวสีขาวหยิบมาหยิบมือหนึ่ง
ใช่ค่ะมือหนึ่งประมาณนี้แค่นี้ก็พอค่ะ
อ๋อ ก้อนเท่านี้พอ
ใช่จริงๆก็เหมือน
ค่ะ
แค่เท่าบัวลอยลูกใหญ่ๆนู่นนิดหน่อยใหญ่กว่าบัวลอยทั่วไปก็ปั้น
ค่ะ อ่ะ กิ๊กทำไปด้วยเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
นี้ อุ๊ย ประมาณนี้เนาะ
ค่ะ
อ่า
ประมาณนั้นนะคะ
ค่ะ แล้วเราก็ปั้น
ปั้นให้เป็นรูปทรงแบบนี้
อืม อุ๊ย อันนี้มัน
<laughs> เราต้องขยำแป้งให้เข้ากันก่อน
มันยัง ต้องขยำให้เข้ากันก่อนนะคะ
ใช่ค่ะให้แน่นๆก่อน
เนี่ยคุณผู้ชมยังไม่ทันเริ่มเลยนะคะ พิธีกรก็ดูซิ อ๋อ อันนี้ถ้าหากว่าตัวเขายังไม่ได้ติดกันมากเนี่ย เราต้องเอาน้ำ
ก็น้ำเติมได้
ต้องน้ำช่วย
ต้อง
ครับ
ได้ค่ะ
เอาไปจุ๊บกับตรงที่โดนน้ำเยอะๆหน่อยเนาะ
ใช่ ค่ะ
อ่า นี่นะคะ อ่า พี่ปั้นได้เลย
ค่ะ
ปั้นก่อนให้เป็นเป็นรูปทรงเรียวๆใช่ไหมคะ
นะคะ ใช่ค่ะ
ลีลี
อืม
เป็นทรงแบบนี้ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะดูพี่แนนปั้นก่อนนะคะ
เราทำเป็นรูปทรงคล้ายๆตัวปลานะคะ
อืม โอ้ แต่พอเราจับแป้งไปแล้วรู้สึกอุ๊ยเขาเย็นมือมากเลยนะคะพี่
เราจะได้รูปทรงของตัวปลานะคะ
อ๋อ อ๋อตัวปลาก็ทำไม่ยากเนาะค่ะ
ใช่ บีบๆนิดๆก็
ค่ะ
เป็นรูปทรง
อืม
เสร็จแล้วเราก็
เราต้องใช้อุปกรณ์เสริมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็จะมีตัวแบบนี้ ก็คือเป็นเครื่องมือ
ค่ะอันนี้หาซื้อได้ทั่วไปไหมพี่
ใช่ค่ะ สั่งได้ทั่วไปหรือตามร้านเบเกอรี่ทั่วไปก็จะมีขาย
อ๋อ ค่ะเอาไว้ทำอะไรคะ
เป็นอุปกรณ์การปั้นค่ะ
อ๋ออุปกรณ์การปั้นโอเค
ใช่ แล้วก็ แตะสี
ค่ะ
อันนี้เดี๋ยวเติมน้ำนิดนึงนะคะ
เราก็ต้องเติมน้ำไปในทุกสีถ้าสมมติว่า
ใช่ ถ้าเกิด
เราเติมน้ำทิ้งเอาไว้อย่างเงี้ยค่ะพี่แล้วเราไม่ได้ใช้หรือว่าใช้แป้งไม่หมดมันจะส่งผลอะไรไหมคะ
จริงๆแป้งถ้าเกิดว่าใช้ไม่หมดเราก็ สามารถใช้แรปอะค่ะซีลแล้วก็เก็บเข้าตู้เย็นได้
ค่ะ
แล้วก็ใช้ได้ในครั้งต่อไป
อืม
แต่ถ้าเราวางไว้ข้างนอกอะแป้งอาจจะเสียได้ค่ะ
ค่ะ อ๋อ มีเวลาไหมคะว่าถ้าหากว่าวางไว้ข้างนอกกี่วันกี่วันแล้วแป้งจะเสียอย่างเงี้ย
หนึ่งวันก็เสียแล้วค่ะ
อ๋อ
เนี่ยเราก็แตะขึ้นมานิดหน่อย
ค่ะ
อันนี้ก็จะแต้มไปที่ตัวปลาอย่างนี้เลยค่ะ
อ๋อพี่แต้มเป็นสีได้เลยไม่ต้องปั้นอะไร
ได้เลยค่ะ
อ่าประมาณนี้
อ่าค่ะ
ปึ๊บฝั่งสองฝั่งเลยเนาะ
ค่ะ
แต่ว่า สีเนี่ยค่ะคือเราก็ใช้สีผสมอาหารปกติทำผสมไปกับแป้งข้าวเหนียวได้เลยใช่ไหมคะพี่
ได้เลยค่ะ
อ่า ปึ๊บสีดำเรียบร้อย ก่อนนะคะ นี้กดได้เลยเนาะ
กดได้เลยค่ะ
อ่า เริ่มละเข้าที่เข้าทางละ อุ้ยตายละพอได้อยู่นะแล้วเราก็เอาสี
ได้อยู่ค่ะ อ่า สีเป็นสีส้มก็ได้ค่ะ
สีส้มต่อเลยนี่นะคะ
ตรง ค่ะ จริงๆปลาคาร์ฟสีขาวดำก็มีนะคะ
อืม
แล้วเพิ่มความเหมือนไปอีกนิดนึงก็
แต่ว่า อืมค่ะ
ที่มีเห็นเห็นกันทั่วไปนะคะ
อืม ปึ๊บ อ่า พอได้แล้วนะคะนี่ น้องก็จะเหมือนด่างๆหน่อยนะ
ใช่ค่ะ
คือตัวของพิธีกรเนี่ยแหละค่ะเราทำ ทำเป็นน้องปลาที่ไม่เหมือนใครนะคะมีความด่างๆนิดนึง อ่า แต่ว่า รูปลักษณ์แบบนี้พอเราเอาไปต้มปุ๊บเนี่ยมันจะมีความเปลี่ยนแปลงอะไรไหมคะ
ก็จะมีขยายตัวจะขยายขึ้นเล็กน้อยอะค่ะ
อ๋อ
จะมีตัวพองขึ้นหน่อย
นี่พอได้ไหมคะเนี่ยดูแปลกไหมคะ
กว่าเดิม พอได้ค่ะ
โอเคดูแปลกเหมือนพิธีกรเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เอานี่เลยอันนี้มาจุดตาเขาเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
จิ้มไปเลยนะคะ
จิ้มเลยค่ะสองครั้ง
ปึ๊บ ที่พี่ทำตัวอย่างเงี้ยฝึกนานไหมคะกว่าจะได้เป็นแบบหนึ่งตัวขึ้นมา
ไม่ได้ฝึกเลยค่ะ เราทำแล้วก็ลงเพจเลยค่ะ
ทำแล้วลงเลยเหรอ
ใช่ค่ะ ก็คือทำครั้งเดียวเลย
โอ้พี่แสดงว่าพี่เป็นคนที่มีพรสวรรค์มากเลยนะ คือเป็นคนที่ทำกับข้าวอยู่แล้วด้วย
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วตอนที่ทำเนี่ยค่ะตัดสินใจจะเปิดเพจเพราะอะไรอ่ะก่อนหน้านี้ขออนุญาตทำอะไรกันมาก่อนทำงานอะไรกันมาก่อนบ้างคะ
ก็จริงๆพี่เกิดทำอยู่ไปรษณีย์ไทยอะค่ะ ส่วนใหญ่ก็อยู่บ้านเลยเลี้ยงลูกเลย
อืม ค่ะ
เลี้ยงลูกอย่างเดียวเลยค่ะ ไม่ได้ทำอะไร พอดีเหงาๆช่วงโควิดก็เลยอยากลองหาอะไรทำ
อ๋อคือตัวตัวพี่แนนเนี่ยไม่ได้ทำอะไรตอนแรกแต่ว่าเราเหงาเนาะ
ค่ะ จริงๆใช่ค่ะ ใช่
อ๋อเราก็เลยคิดว่าจะทำอะไรดีแล้วตอนทำเนี่ยก็คือเป็นคนที่คิดว่าต้องมีความคิดสร้างสรรค์อะไรลงไปในเพจหรือว่ากำหนดธีมเพจตัวเองอยู่แล้วหรือเปล่าคะ
อ๋อไม่ได้กำหนดเลยค่ะ
คือ
เหรอ
ก็คือ
จริงๆทำมาหลายอย่างแล้วครับ
ค่ะ
ค่ะ
ทำ ทำมีอีกหลากหลายเลยเป็นฮะเก๋าปลาทองบ้างเป็น
อ่า
โอ้
อ่าขนมเค้กฮาโลวีนขนมเค้กเกาะอะไรพวกเนี้ยหลายๆอย่างแต่ว่า
ค่ะ อืม
พอทำไปแล้วคิดว่าเอออย่างอันเนี้ยน่าสนใจเลยนะก็เลยว่า
ค่ะ
ลองทำเพจกันดูดีกว่าอะไรนะครับอ่าแล้วก็
อ๋อ ค่ะ
พอถัดจากอันนี้มามันจะเป็นช่วงแบบวันเกิดลูกด้วยอะไรก็คือคิดว่าเดี๋ยวทำเค้กแล้วก็ลองเอาลงด้วยหรืออะไรประมาณแบบเนี้ยครับ
อืม โอ้โหได้เลยนะคะนี่เสร็จแล้วเรียบร้อยเราเอาแบบไม่มีครีบเพราะว่าเราต้องเป็นคนที่แปลกๆไม่เหมือนใครจะได้เห็นว่าอันไหนของ
<laughs> ใช่
พิธีกรนะคะอ่ะเอาลงเลยนะคะเราก็เสร็จแบบนี้ปุ๊บ
unique unique ครับผม
เตรียมตัวตั้งน้ำรอน้ำเดือดแล้วก็เอาลงน้ำได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งในขั้นตอนของการเตรียมตัวเนี้ยแป๊บเดียวพอเราเอาลงก็แป๊บเดียวเดี๋ยวก็สุกเราดูยังไงคะว่าน้องสุกแล้วหรือว่าน้องพร้อมแล้วให้คนทานอย่างเงี้
ค่ะ
โอเคก็ในเรื่องของการต้มนะครับก็คือเราก็ตั้งน้ำนี่แหละให้ให้เดือดแล้วก็เอาลงเสร็จแล้วพอปลาเริ่มลอยแบบนี้ครับ
ยค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
อ่าแล้วก็ตักขึ้นได้เลยแค่นี้เอง <laughs> แค่นี้เอง
อ๋อแค่นี้เอง ทำง่ายๆไม่ยากเลยคุณผู้ชมและที่สำคัญคืออยู่ที่บ้านเนี่ยอุปกรณ์ก็ไม่ได้หายากเนาะแล้วก็
ใช่ครับ
ค่ะ
ทั้งวัตถุดิบต่างๆวิธีการทำวิธีการปั้นถ้าสมมุติว่าเราไม่อยากจะทำเป็นปลาคาร์ฟเราอยากจะทำเป็นอย่างอื่นก็ทำได้เนาะ
ได้ค่ะ
ได้หมดเลยเต่าอย่างเงี้ยถ้าพิธีกร
ครับ
ใช
อย่าง
อยากทำเป็น่เต่าเป็น
อย่างที่ในเพจก็มีทำเป็นเพนกวิน
เพนกวิน ค่ะ
อ๋อมีเพนกวินด้วย
ค่ะ
ครับ
โอ
แล้วก็เดี๋ยวจะมีอีกอีกหลายๆอย่าง
้ เดี๋ยวจะมีอีกหลายๆอย่างด้วย
<laughs> ทดลองทำหลายๆอย่าง
<laughs> ติดตามดูในเพจได้ครับ
ทำไมแต่ละอย่างที่พี่เกิดกับพี่แนนทำเนี่ยทุนถึงน่ารักน่ารักไปหมดเลยเพนกวินนี่ทำไมถึงคิดว่าต้องเป็นเพนกวินนะคะ
ก็จริงๆน้ำกะทิค่ะ
ก็ ก็น้ำเนี่ยแหละครับเริ่มเริ่มก็น้ำนี่แหละ
ใช่
อ๋
น้ำกะทิก็อ๋อเอ๊ะ
สี
อ
เป็น
ขาว
น้ำแข็งอะไรแบบ
ค่ะ
ใช
เนี้ยแล้วก็ลองมาทำดู
่
อื
ตามชื่อเพจครับ
ม ค่ะลองทำดูอ่าไม่ได้
ใช่ค่ะ
tie-in นะคุณผู้ชม
<laughs>
เราเน้นย้ำหลายๆรอบนี่ไม่ได้ tie-in นะแต่มันเป็นเรื่องที่แบบเออน่าลองจริงๆ
<laughs> อ่าฮะ อ่า ครับผม
อันนี้คือน้ำใกล้เดือดยังคะต้องรอแป๊บหนึ่ง
ก็ ให้มันมีพายน้ำขึ้นมาอีกนิดนึงก่อนครับ
อืมค่ะนี่เราเตรียมไว้หลายตัวเลยนะคะน่ารักมากนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเอาลงทีเดียวเนาะ แต่ว่าขั้นตอนเรื่องของการเตรียมน้ำกะทิเนี่ย คือน้ำกะทิเราก็ใช้แบบผสมเอาก็ได้ให้สีมันออกแบบมีความสีขุ่นๆเหมือนน้ำปลาถ้าสมมติจะทำอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ฮะ
ของพี่ผสมอัญชันเนาะ
อันเป็นน้ำอัญชันครับ
อัญชัน
น้ำอัญชัน อืม
ครับผม
โอเคค่ะ
หรือถ้าถ้าแบบอยากลองทำครั้งแรกแบบลองชิมอะไรกันก่อนก็เป็นกะทิธรรมดาก่อนก็ได้ครับลองชิมแบบอันนี้ดูก่อนแต่ถ้ามีอัญชันติดครัวติดบ้านอยู่แล้วก็
ค่ะ ลองทำดู
ต้มน้ำอัญชันผสมใส่ได้เลย
อืมเพราะว่ามันจะได้ มันจะได้รสชาติที่มันแปลกไปหน่อยนึง แล้วก็หอมขึ้น หอมอัญชันมากกว่า
ใช่ครับเรื่องของกลิ่นใช่ครับ
ใช่
มันไม่เหมือนกันเนาะ อืม เพราะถ้าเป็นกะทิกะทิใบเตยปกติก็คือจะคนละสีแล้วก็กลิ่นไม่เหมือนด้วย
<laughs> ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อืม ถ้าหากว่าเข้าไปดูในเพจตอนนี้เนี่ย ก็จะมี plan ทำอย่างอื่นด้วยหรือเปล่าคะ หรือว่า
หมอมีค่ะ
อืม เรื่องของการสร้างสรรค์หลายอย่างเลยเนาะ
มีอีกหลายอย่างใช่ใช่
ทั้งๆที่เป็นคนที่ไม่ได้เรียนมาด้วย
<laughs> ใช่ค่ะไม่ได้เรียนทางด้านศิลปะ
ไม่ได้เรียนสายศิลปะมาเลย
ใช่ค่ะ
ทำเองได้เลย
ค่ะ
โหพี่
ก็เกิดจากการชอบอะค่ะชอบดูภาพชอบดูโมเดลชอบอะไรอย่างเงี้ยอยากทำโมเดล
ค่ะ
ชอบดูของต่างประเทศก็เลย
อืม
เวลาอย่างสร้างเค้กน้ำตกอย่างเงี้ยใช่ไหมคะก็
โอ้ยอยากเห็นน่ะ เค้กน้ำตก พี่ก็ไปดูเวลาวิธีการทำดูเหมือนกัน
<laughs> ใช่ค่ะก็ดูเขาแบบว่าเอ่อสร้างยังไงอย่างเงี้ยแต่ส่วนใหญ่ก็จะไม่ใช่เป็นพวกเค้กอะเราก็เอามาปรับวิธีการว่าเราจะใช้อะไรแทนได้ที่จะอย่างเช่นเอามาทำเป็นหินอย่างเงี้ยค่ะหินของน้ำตกเราจะใช้อะไรแทนได้
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ที่จะอยู่ตัวที่จะทำสีได้
ค่ะ
เปลี่ยนให้มาเป็นของที่กินได้ทานได้
อ๋อ
ค่ะ
เป็นอย่างนั้นเนาะ เห็นไหมนี่ ตัวกระตุกกระติกมากเลยอ่ะ ปุ้มปุ้ยมากเลยนะคะเหมือน
ใช่ ต้องเอามีดมีดแตะขึ้นมา
ดู จริงๆต้องเอามีดแซะๆ
ใช่แล้วนะครับ
คือถ้าหากว่าคุณผู้ชมทำอยู่บ้านเนี่ย เราสามารถมีแป้งอะไรมาโรยๆได้ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่
คะให้น้อง
ใช่
ครับ
เขาไม่ติด
ใช่
ไม่ติดกับ ตัวเขียงเราอะเนาะ
ต้องใช้เป็นแป้งมันโรย
แป้งมันใช่ไหมคะพี่
ใช่ค่ะ
อ่า เหมือนในนี้ในนี้ก็มีแป้งมัน
ครับพอน้ำ ใช่ครับพอน้ำกำลังเริ่มเดือดก็ลงเลยครับ
ใช่ค่ะ
ลงเลยอืม
ใช่
อุ๊ยพอลงน้ำปุ๊บสีเขาจะมีความ
สีเขาจะชัดขึ้น
ใช่ เข้มขึ้น
เอาพวกนี้ลงไปเลย
อันนี้เอาลงได้เลยนะคะ
ได้เลย
ใช่ครับ
อันนี้หนูหย่อนเลยนะ
ไปแล้วน้องลอยละลิ้วอยู่ในน้ำแล้วนะคะ
หย่อนเลย
โอ้โห แล้วเวลาในการรอก็แป๊บเดียวเนาะ ไม่เกินห้านาทีไหมคะพี่
อ๋อไม่ถึงครับ
ไม่ถึงนะ น้องลงไปว่ายในน้ำแล้วน่ารักมาก สีชัดขึ้นเลยทันทีนะคะ ซึ่งสำหรับการ ทำเนี่ยกล่องหนึ่งของพี่เนี่ยค่ะ คือมันมี พี่ใส่ทุกอย่างเลยเนาะ มะพร้าวอ่อนเผือกด้วยนะคะ
ค่ะ
ครับผมแล้วก็จะมีก้อนก้อนบัวลอยอะครับ
อื
<laughs> บัวลอยใส่ลงมาด้วย
ม ค่ะ
เพิ่ม texture
อืม ดีเลยค่ะพี่ใส่ไปเยอะๆเลยค่ะพิธีกรชอบค่ะ <laughs> อ่า
จะ
เราต้องระวังไม่ให้เขาโดนโดนกันด้วยใช่ไหมคะเดี๋ยวเขาจะติดกันไหม
ก็ไม่
ไม่
ไม่ไม่
ค่อยติดอะค่ะ
ค่อยนะ
ไม่ไม่ติดครับเพราะว่าพอเราปั้นไปแล้วมันค่อนข้างจะแยกตัวกัน
ไม่ติดนะ อ๋อโอเคค่ะหลังจากที่พี่ได้ทำตัวบัวลอยเนี้ยขึ้นมาน้องปลาคาร์ฟของเราขายดีไหมคะ มีคนชอบเยอะไหมได้รับกระแสตอบรับ
อ๋อมีคนสนใจค่ะ สนใจเยอะมากค่ะ
หรอ
ใช่ตอนเราก็ทั้งทั้งชาวไทยทั้งต่างชาติอะค่ะ
เออ หรอเขามีทักเข้ามาในเฟซว่าให้ทำให้อะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
ค่ะ มีค่ะเยอะแยะไปหมดเลยแต่ก็แต่ก็ต้องตอนนี้ต้องปฏิเสธออเดอร์ไปก่อนนะคะเพราะว่ายังทำไม่ไหว
หรอ โอ้โหแล้วตอนนี้คือน้องลอยแล้วอะค่ะพี่น้องหงายท้องหมดแล้วอะ
ใช่ครับนี่ครับ พอเริ่มลอยแล้วเราก็
โอ
ตักขึ้นมาพักไว้ในน้ำเปล่าก่อน
้ ค่ะ อ๋อต้องตักขึ้นมาพักไว้ในน้ำเปล่า
ใช่
ใช่
อุณหภูมิปกติเนาะ
ครับผม ใช่ครับ
นี่ไงโอ้โห ดูสิน้องรู้ว่าเราอยากทานนะคะน้องแบบลอยขึ้นมาหงายท้องให้เราเห็นเลย
<laughs> เนี่ยครับพอมันเริ่มลอยแล้วก็
ค่ะ
ก็ช้อนขึ้นมาได้เลย
อันนี้คือสุกแล้ว
ใช่ครับ
สุกแล้วค่ะ
ค่ะอุ้ยจริงๆใช้เวลาแป๊บเดียวเองเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะตอนตัว
ค่ะแต่อุณหภูมิสำหรับการต้มเนี่ยก็คือปกติได้เลยพอน้ำมันเดือดเราถึงค่อยปล่อยน้องลง
ใช่ครับ
ใช่ค่ะใส่ลง
ต้อง
อ๋อ
ไปเลย
ต้องไม่เดือดมากด้วยนะครับถ้าแบบเดือดจนแบบเดือดปุดๆเลยแบบเนี้ย
มันจะทำให้ตัวปลาแตก
แตก
อ๋อเหรอ
อ่าใช่ค่ะ
ใช่ครับต้องแบบกำลังเริ่มเดือด
แรงดันของฟองอากาศจะทำให้ตัวปลาแตกไม่สวยค่ะ
อ๋อ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูดีๆว่าถ้าเดือดเนี่ยอย่าให้เดือดถึงขั้นเดือดปุดๆปุดๆอย่างนั้นเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โห พร้อมให้เราทานเลยอะ
ใช่แล้ว
เนาะน้องพลีชีพมากตอนนี้ แล้วคุณผู้ชมดูนะคะในเนี่ยค่ะในกล้องนี่น่าจะเห็นอยู่นะคือสีสดมาก สดใสมากนะคะ เราค่อยๆวางลงนะคะเราต้องพักน้องไว้ตรงนี้ประมาณ
ก็แค่ให้เย็นเฉยๆครับ
นานไหมคะ เย็นขึ้นหน่อยนึงเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
อ่าหลังจากนี้
เพราะว่าถ้าไม่แช่น้ำเลยอ่ะ มันความร้อนแฝงพวกเนี้ยครับมันก็จะทำให้ตัวปลาเละ
ค่ะ
ใช่
อ่าเราต้องเอาขึ้นมาแล้วก็เอามาใส่น้ำ
ทำให้ตัวปลายุ่ยเกินไป
ค่ะ
น้ำเย็นก่อน
อืม พอใส่น้ำเย็นประมาณ สองสามนาทีถึงไหมคะก็ประมาณนี้เนาะ
ก็
ค่ะ
แป๊บเดียวให้เขาคลายร้อนนิดนึง
ใช่ครับ
อ่าแล้วเราก็
แล้วก็เตรียมเตรียม
เยี่ยม
ตักกินได้เลย
ถ้วยเตรียมอะไรได้เลย
ใช่
อ่านี่ค่ะ
ตั้งน้ำกะทิ
เรียบร้อยได้แล้วนะคะขยายขึ้นนิดเดียวเองเนาะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
อืม
จริงๆก็แล้วแต่ขนาดที่เราปั้นด้วยนะคะ
ค่ะ
ถ้าสมมติเราปั้นตัวใหญ่เวลาน้องลงไปอีกน้องก็จะขยายใหญ่ขึ้นมาอีก
ค่ะ โอ้ค่ะ อ่าเราพักไว้ในนี้แป๊บหนึ่งแล้วเราก็ตักขึ้นมาได้เลยใช่ไหมคะอ่า
ค่ะ ตักได้เลยใช่ไหม ค่ะเอา
เดี๋ยวเราช่วยนะคะขยับนิดนึงอ่า
ค่ะ
แต่พอทำเสร็จปุ๊บลงในเพจเนี่ย คนได้รับกระแสตอบรับดีเลยเนาะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ทำกันไม่ไหวไม่ไหวเลยใช่ไหม
ครับ จนจนตกใจเหมือนกัน
โอ้นะคะ คือมันเป็นความคิดสร้างสรรค์ที่แบบ คืออย่างของพี่อย่างเงี้ยทำแล้วสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าได้ด้วยอย่างกล่องหนึ่งที่พี่ทำอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
คือมีตัวปลาคาร์ฟกี่ตัวนะแปด
แปดตัวค่ะ
แปดครับ
อ่า แล้วก็มีเราใส่เผือกใส่
มะพร้าวอ่อน
มะพร้าวอ่อน
ครับผม
เท่าไหร่คะถ้าสมมติกิ๊กซื้ออย่างเงี้ย
ถ้าเป็นชุดที่ขายปกติก็จะอยู่ที่ร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบบาท
ใช่ครับ
โอ้ ก็มีกล่องนี้ แล้วก็มีน้ำกะทิ
ใช่ครับผม
โอ้โห นี่คุณผู้ชม
น้ำกะทิก็จะก็จะแยกไปแล้วก็
ค่ะ
แล้วก็ไปให้เติมต่างหาก
อืม นี่นะคะ คือมันเป็นอาชีพที่เราทำหนึ่งคือใจรักด้วย
ครับ
แล้วก็เราใส่ความคิดสร้างสรรค์ลงไป ใส่ศิลปะลงไป ความตั้งใจวัตถุดิบของเรา สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้สินค้าได้เลย
ใช่ครับผม
เนี่ยเดี๋ยวหนูจะรอหลังจากนี้นะถ้าพี่มี
พี่เกิดคะ เอาน้ำกะทิขึ้น
อะไรที่แบบ create แบบนี้อีกนะ พี่ต้องมาเจอหนูแล้วแหละ เพนกวินเนี่ย เออ เรียบร้อยเราได้น้องปลาแปดตัวนะคะ
ใช่ค่ะ
ใส่เผือก ใส่มะพร้าวอ่อน แล้วก็กะทิ
ตั้งไหมเอาตั้งแล้วใช่ไหม
อืม
ตั้งแล้วตั้งแล้ว
ค่ะ โอ้โห
ช้อนค่ะ
สีสัน
ก็ประมาณแบบนี้ค่ะ
เรียบร้อยครับมันก็จะ
เรียบร้อย
เหมือนปลามาก <chuckles>
คุณผู้ชม นี่ค่ะ ไม่ใช่อะไรนะ คือเราอยากทานน้องมากเลยอ่ะ นี่ โอ้โห นี่ค่ะ น้องก็จะว่ายอยู่ในน้ำนี่ค่ะ ว่ายอยู่ โอ้โห น่าทานมาก นี่ค่ะ อืม คุณผู้ชมค่ะ และนี่คืออีกหนึ่ง ไอเดียหรือว่าเป็นสิ่งที่เราจะอยากจุดประกายให้คุณผู้ชมนะคะ คืออยู่บ้านอ่ะ อย่างพี่แนนอย่างเงี้ย คือบางทีเราอยากจะมีกิจกรรมอะไรที่ทำกับลูกเนาะ เราก็เลยเปิดเพจอย่างเงี้ยขึ้นมาใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราสามารถใส่เอาศิลปะหรือว่าความคิดสร้างสรรค์ใส่เข้าไปได้ แล้วมันทำให้เกิดเป็นอาชีพได้เลย พี่สามารถทำขนมขายได้เลยนะ จริงๆแล้วถ้าไหวเนาะ
ค่ะใช่
อ่ะเพราะฉะนั้นช่องทางวันนี้อยากให้ช่องทางนิดนึง ถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมอยากจะติดต่อพวกพี่ๆเนี่ยไปได้ทางไหนบ้างคะ
ก็ไปที่ เอ่อ
Facebook
ไลน์ค่ะแล้วก็ Facebook
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
Facebook ลองทำดูครับ
ค่ะ
แล้วก็
อืม
YouTube Channel ครับลองทำดู Channel ครับติดตามได้ครับ
ค่ะ อ่า เดี๋ยวหลังจากนี้จะมีอะไรนะคะ ที่เมื่อกี้เราพูดคุยกันว่าพี่จะทำเป็น วิดีโอเลยใช่ไหม
อ๋อใช่ครับก็คือในเพจก็จะทำเป็นก็เป็นคลิปวิดีโอสอนเนี่ยแหละครับว่า
ค่ะ
อ่าอย่าง ปลาคาร์ฟเนี่ยปั้นยังไงแล้วก็
อืม
พออัพไปแล้วก็เหมือนกับว่าก็อาจจะมีเชิญชวนใช่ครับผม
มี challenge กันด้วยอ่า
challenge ว่า อ่ะลองทำดูซิแล้ว
ค่ะ
มาแข่งกัน
ค่ะ
อ่าเอามาแชร์กันดีกว่าอย่าว่าแข่งเลย
ค่ะ เออ
<laughs> มาแชร์กันดูว่า จริงไหมใช้ได้ไหมอะไรยัง
ว่าใครทำเป็นยังไง
ใช
ไงอะไรแบบนี้ครั่บครับแล้วก็จะมีคอนเทนต์อีกหลายๆอย่างตามมา
เออ ค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมก็ทำได้เลยนะ
ค่ะ
ตอนนี้จริงๆแล้วอะถ้าหากว่าเราออนคลิปนี้ออกไปนะคะ สามารถตอนนี้เราถ่ายทอดอยู่ให้คุณผู้ชมส่งมาลองดูซิ ส่งมาได้นะคะ ทางสถานีวัฒนธรรม เราก็อยากจะเป็นอีกหนึ่งส่วนหนึ่งที่เผยแพร่แล้วทำให้คุณผู้ชมเนี่ยได้มีกิจกรรมในการทำจะทำคนเดียวก็ได้ร่วมกับครอบครัวก็ได้เป็นอีกหนึ่ง
ใช่ครับ
ช่องทางในการจุดประกายความคิดสร้างสรรค์แล้วสามารถเอามาสร้างอาชีพสร้างรายได้เสริมเพิ่มได้นะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณอย่างสูงเลยค่ะสำหรับพี่เกริกแล้วก็พี่แนนนะคะที่มาร่วมพูดคุยกันจากเพจลองทำดูอ่าขอบพระคุณค่
ค่ะ ลองทำดู ค่ะ
ขอบคุณครับ
ะ คุณผู้ชมคะวันนี้เวลาของรายการของเราศิลป์สร้างทางอาชีพก็หมดลงแล้วนะคะ พบกันได้ใหม่ค่ะ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ที่เก่าเวลาเดิม สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีทางสถานีวัฒนธรรมนะคะ วันนี้กุ๊กกิ๊กและพี่ๆจากเพจลองทำดูลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ เนี่ย
ค่ะ
น่ากินมาก